จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนไลค์เพจของเราเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้นะคะเขาทำได้จริง Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีเพิ่มไลค์เพจค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็เหมาะสำหรับทุกคนเลยค่ะที่มีเพจเป็นของตนเอง แล้วก็วิธีนี้นะคะเราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ Facebook ค่ะในการเพิ่มไลค์ นอกจากนี้นะคะยังไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ดังนั้นเนี่ย account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน ซึ่งอุ้มเองนะคะก็ทดลองใช้มาหลายครั้งแล้วค่ะ account ก็คือปลอดภัยดี ส่วนคนไหนนะคะที่พร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อน เปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมานะคะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์ at sign pump follow ค่ะ ใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ ซึ่งการไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ จะมีให้เราเลือกสองแบบเนาะ ประเภทแรกนะคะ จะเป็นบัญชีคนไทยล้วน ประเภทที่สองนะคะ จะเป็นบัญชีคนต่างชาติ วันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกบัญชีคนต่างชาติค่ะ บัญชีคนต่างชาติก็คือหมายถึงเป็นคนต่างชาติมาไลค์เรานะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นคนไทยมาไลค์เราค่ะ และนี่ก็คือโปรไลค์แฟนเพจ Facebook ต่างชาตินะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ไปจนถึง สองหมื่น ไลค์กันเลยทีเดียว ในวันนี้นะคะ อุ้มเลือกที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code ค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยเพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ค่ะ ลงเครื่องนะ จากนั้นก็นำภาพนี้นะคะ ไปเปิดในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ โอนเงินเสร็จแล้วก็อย่าลืมแจ้งสลิปให้กับแอดมินนะคะ ขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์แฟนเพจของเราให้แอดมินค่ะ เราไปดูกันเลย เริ่มจากไปที่หน้าเพจค่ะ กดจุดสามจุดนะคะ จากนั้นนะคะเลื่อนลงล่างสุดค่ะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า copy link นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาวางในแชทไลน์ส่งให้แอดมินแบบนี้เลยนะคะ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินเนี่ยจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ สองจุดสอง พันไลค์นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยหลังจากนี้ค่ะ ยอดเริ่มนะคะมีอยู่ที่ สองจุดสอง เค ไลค์หรือประมาณ สองพันสองร้อย ไลค์นะคะเพื่อนๆ อุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ เพื่อนๆสังเกตยอดที่ขยับขึ้นได้เลยนะ รอไม่นานนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ สองจุดสาม เค ไลค์แล้วค่ะ ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ ยอดแถมขึ้นเนียนๆนะคะ ไม่โป๊ะด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้ด้วยนะ ว่าใครบ้างนะคะ ที่มากดไลค์เราหรือ follow เราเนาะ
จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนไลค์เพจของเราเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงค่ะไม่ขายฝันแน่นอน คนไหนสนใจนะคะ ก็ทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ pump follow ค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ก็คือตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ มีแอดมินคอย standby ตลอดเวลา หากเพื่อนๆดูคลิปนี้นะคะแล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถทักไลน์ไปคุยกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลย เขายินดีให้บริการแล้วที่สำคัญนะคะ ร้านนี้แอดมินตอบเร็วใส่ใจการบริการด้วยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้เนี่ยอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ